รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ รอยไทยไอเดีย เราจะตามรอยรสชาตินะคะ อาหารไทยแบบดั้งเดิม แล้วก็เติมนะคะเสริมไอเดียเก๋ไก๋ในเรื่องของการ cooking แบบใหม่นะคะ มาผสมผสานให้คุณผู้ชมได้สร้างเมนูไว้รับประทานกันค่ะ เพราะเราจะทำเมนู ปูไข่ปูแล้วก็ไข่นะคะ ผัดกับแกงกะหรี่ค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงนะคะ ไม่ยากเลยมีหอมใหญ่ ต้นหอมขึ้นช่ายแล้วนี่ค่ะน้ำแกงรอยไทยที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วอร่อยมากเลยเป็นแกงกะหรี่ ง่ายๆค่ะ ตั้งไฟนะคะ ขอน้ำมันใส่ลงไปนิดนึง เพราะว่า เราจะต้องผัดนี่ค่ะ หัวหอมใหญ่คุณผู้ชมใช้ประมาณแค่หัวเดียวก็พอนะคะ ซอยให้ละเอียด เราจะนำเนื้อปูลง แล้วเราก็จะนำน้ำแกงพร้อมปรุงรสรอยไทยนะคะ วันนี้เป็นแกงกะหรี่ลงไปค่ะ เราก็จะหันมาตีไข่ เราก็จะนำไข่ ที่เราตีไว้ลงไป นำต้นหอมลงไปใส่ แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ เสร็จแล้วเตรียมข้าวสวยนะคะ ยกขึ้น จากเตาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตักเสิร์ฟเลย เสร็จแล้วนะคะ ปูไข่ผัดแกงกะหรี่ ราดข้าวร้อนๆนะคะอืมอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ ติดตามชมรอยไทยไอเดีย แล้วมาตามรอยรสชาติอาหารไทยๆ กับการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆให้กับอาหาร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ